สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้สนใจ Baby Monitor จากร้าน Little Titan นะครับ รุ่น เอ่อ แอล ที เก้าสามห้า อันนี้จะเป็น Baby Monitor นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวข้อดีข้อเสียเมื่อเทียบกับกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ แล้วก็จะมาแกะกล่องให้ดูว่าในกล่องเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ละอย่างมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ก็ Baby สำหรับ Baby Monitor นะครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้นี่ นะครับ ก็จะมี ตัวก็ตัวมอนิเตอร์นะครับ ในคู่มือจะเขียนว่าเป็นมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัว คาเมล่านะครับ หรือเป็นตัวกล้องที่เราจะไว้กับ ใกล้ๆกับเตียงนอนของน้องนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ขาตั้งไว้ติดกับผนังนะครับ หมุนกับตรงนี้ นะครับ รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ที่ว่ามันจะแข็งแรงมากตรงขาตั้งเนี่ย แล้วก็ตัวแขวน มันจะไม่เป็นตัวแขวน มันจะเดินตัวยึด เพราะว่ากล้องมันค่อนข้างจะกล้องมันแพนได้ มันเลยมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ อ่า อันนี้เป็น สามารถติดกับผนังได้ ติดข้าง ติดอย่างนี้ก็ได้ ติดอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ปรับระดับ ปรับ ปรับอันนี้ได้ อืม สักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะสามารถโยกไปโยกมานะครับ แล้วเราก็หมุนตรงนี้ให้มันเข้าไป อ่า นะครับ ติดกับกล้อง สายไฟให้สองเส้นนะครับ เป็นสาย เอ ซี นะครับ เป็นสายของ อี ยู แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ ซี ครับ เป็นหัว เอ ซี นะครับ อ่า สองเส้น แล้วก็นี่เป็นพุกกับน็อตที่ไว้เสียบกับตัวนี้ นี่ ใครจะวางเฉยๆก็ไม่ต้องใช้สามอันนี้นะครับ ใครที่ติดกับผนังก็จะต้องใช้ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ย บ้านผมเนี่ย ติดกับผนัง นะ เพื่อจะให้ดูลูกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อ เมื่อ ข้อดีของ Baby Monitor เมื่อเทียบกับ ซี ซี ที วี เนี่ยคือ เมื่อเปิดเครื่องเนี่ย เมื่อซื้อจากผมไปเนี่ย ผมจะเซตให้แล้วนะครับ หรือว่าจะเซตเองก็เซตง่ายมากนะครับ เราสามารถเปิดเครื่องปุ๊บ แล้วก็ใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเซต network ไม่ต้องเซต Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องมีความรู้ network เลย บางที ซี ซี ที วี กล้อง ไอ พี ที วี ซี ซี ที วี เนี่ย เราต้องเซตเซิร์ฟเวอร์ เราต้องปรับเราเตอร์ให้เป็นเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วแต่บ้านว่าบ้านคุณเป็นยังไง เราก็ต้องมาเชื่อมต่อหรือไม่ต้องให้ช่างผู้เชี่ยวชาญมาทำนะครับ คราวนี้แต่ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราเปิดเครื่องเสียบเสียบเสียบกล้องนะครับ เสียบกล้องปุ๊บปุ๊บเนี่ยเสียบกล้องเราก็ใช้งานได้เลย นี่คือข้อดีข้อแรกของมันนะครับ ข้อดีข้อที่สองคือว่า ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ย มันเป็น Baby Monitor ชื่อที่บอกว่าเป็น Baby Monitor เนี่ยมันออกแบบฟังก์ชันต่างๆมาให้ดูแลเด็ก ได้พอดีเลยนะครับ เช่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือระบบ Night Vision นะครับ ระบบ Night Vision คือระบบทำงานตอนกลางคืน เวลาลูกหลับเราก็จะปิดไฟถูกไหมครับ กล้องก็จะตัดเป็นระบบขาวดำนะครับ ให้เราเห็นแสงเห็นลูกได้ชัดอย่างอัตโนมัตินะครับ โหมดที่คุณเห็นอยู่นี่คือ Eco Mode คือถ้าเมื่อลูกไม่มีการขยับตัว ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงร้อง มันก็จะปิดกล้อง แต่เมื่อไรก็ตามที่ลูกขยับตัว นะครับ ลูกร้อง มันก็จะเปิดขึ้นมาเอง เราสามารถเซตได้ครับว่าร้องระดับไหน ร้องดังๆ ร้องกลางๆ ร้องเบาๆ นะ เนี่ยนี่ก็คือความความที่มันออกแบบมาที่มันดีกว่ากล้อง ไอ พี ที วี กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยคือมันออกแบบมาเพื่อดูแลเด็กโดยเฉพาะนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าใช้งานได้จริงครับ คือ ถ้าเกิดเราใช้กล้อง ซี ซี ที วี หรือกล้อง ไอ พี ที วี เนี่ยที่เราต้องเปิดในแอปมือถือ เวลาเราเรากินข้าว เวลาเราเราทำนู่นทำนี่เนี่ย เราเราต้องเปิดมือถือ พอเปิดมือถือเนี่ย เวลามีสายเข้า เวลาเราจะดูหนังในมือถือ เวลาเราจะทำงานในมือถือ มันก็จะไม่สะดวกสบาย อันนี้จากประสบการณ์การใช้งานจริง คือตอนแรกผมก็ใช้ ไอ พี ที วี เนี่ยแหละ แล้วสักพักผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นกล้องนี้นะครับ หรือหรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแท็บเล็ต พอเป็นแท็บเล็ตเสร็จค่าใช้จ่ายก็สูงเลย ต้องมาซื้อแท็บเล็ตอีกเครื่องนึงเพื่อมาดูแลลูกโดยเฉพาะ เพราะถ้าเกิดเป็นมือถือเนี่ยบางทีเราทำนู่นทำนี่แล้วเราก็มาลืมเปิดดู แต่ถ้าเป็นกล้องตัวนี้เราเปิดค้างไว้ตลอดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ามีข้อดีนะครับ เรามาพูดถึงข้อจำกัดของอันนี้บ้างว่าข้อด้อยของมันเมื่อเทียบกับกล้อง ซี ซี ที วี หรือกล้อง ไอ พี ที วี เนี่ยข้อด้อยของมันคืออะไร เนื่องจากอ่ามันใช้คลื่นความถี่ต่ำนะครับ เป็นคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ทำงานคล้ายๆวิทยุสมัครเล่นนะครับ คือตัวมอนิเตอร์เนี่ยต้องอยู่ใกล้กับตัวกล้อง นะครับ ระยะทำการก็ประมาณไม่เกิน เก้าร้อย ฟุตนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรในบ้านนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่ง ซึ่ง ไอ พี ที วี หรือ ซี ซี ที วี เนี่ยมันใช้สัญญาณ Wi-Fi เราสามารถไปดูที่ไหนก็ได้ ผ่านแอป ผ่านมือถือนะ แต่ตัวเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับ เมื่อใช้คลื่นความถี่ต่ำ ใช้งานในภายในบ้านเท่านั้น ทำให้ภาพที่ส่งออกมาเนี่ยอาจจะไม่คมชัดมากเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันก็มีความคมชัดค่อนข้างสูงที่สุดเท่าที่ผมเคยเทสมาละ ตัวเนี้ย ชัดค่อนข้างชัดมากนะครับ แต่อาจจะไม่ชัดเวอร์อะไรขนาดนั้น ส่วนข้อจำกัดข้อที่สองเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือว่า มันไม่สามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้นะครับ แต่เมื่อเทียบกับความยุ่งยากที่เรามาเซตวิดีโอ เราต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ เราต้องเซตเราเตอร์ เรามีค่าใช้จ่ายในการซื้อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ เมื่อเราแค่มาดูแลลูก เราไม่จำเป็นต้องต้องใช้ไอ้พวกของเหล่านั้น การบันทึกวิดีโอเหล่านั้นนะครับ มันก็แทบจะไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ มันก็อาจจะสามารถทดแทนข้อจำกัดเหล่านั้นไปได้ครับ อันนี้ข้อดีข้อเสียเมื่อเทียบกับ ไอ พี ที วี นะครับ ต่อไปเรามาเทียบกับ Baby Monitor รุ่นรุ่นที่ผมเคยขายมากดีกว่าก็คือรุ่น วี บี หกศูนย์สาม นะครับ แล้วก็รุ่น เอส เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไอ้ วี บี หกศูนย์สาม เนี่ยหน้าจอ สามจุดสอง นิ้ว แล้วก็ เอส เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยหน้าจอ สองจุดสี่ นิ้ว ที่ผมจะขายผมขายสองรุ่นนี้มาก่อน แล้วก็จะแนะนำลูกค้าสองรุ่นนี้นะครับ เรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าระหว่างรุ่นนี้กับ รุ่นสองรุ่นที่ผมเคยขายมาเนี่ยมันมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อันนี้ผม ยกมาเพราะว่าสองรุ่นนี้ผมขายแล้วผมก็ใช้งานในการเลี้ยงลูกคนแรกนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยผมมาใช้เลี้ยงลูกคนคนคนนี้แหละ นะ อ่ะมาเริ่มเลยครับ ข้อดีก็คือว่าข้อนี้ข้อสำคัญมากเลยก็คือว่าเราสามารถซูมได้ครับ ลูกลูกสาวผมคนนี้เนี่ย กดค้างจะจะซูมนะครับ เป็นกดไหลย้อนนะครับ บางทีลูกแหวะเนี่ยเราสามารถซูมได้เลยว่าเฮ้ยแหวะหรือเปล่าแหวะหรือยังนะครับบางทีเราจะเห็นขาวๆออกมาทางปาก นะอันเนี้ยข้อดีข้อสำคัญว่าเพราะรุ่นอื่นเนี่ยมันซูมไม่ได้มันแพนไม่ได้นะครับอ่ะเรื่องเรื่องแพนไม่ได้เนี่ยสำคัญอีกเหมือนกันครับ มันเกี่ยวกับการใช้งาน เพราะว่าถ้าเกิด ลูกมีการเคลื่อนไหว ลูกโตขึ้นมาหน่อย ลูกเคลื่อนไหวไปทางซ้ายทางขวามาอยู่ในหน้าจอกล้องแล้วเนี่ย เราต้องมาขยับกล้องไปมาไปมา ก็เหมือนกับเข้ามาดูลูกนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถแพนได้เราก็แพนดูนะครับเผื่อ บางทีเธอพลิกเงี้ยนะครับเราก็ผมก็แพนมาอ๋อ แพนมาตรงปลายปลายเตียง นะครับ ดูว่าแม่อยู่หรือเปล่า แม่ดูในห้องของแม่อยู่ไหม นะครับแม่ไม่อยู่ ผมก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อ่าแม่อยู่แม่อยู่นะครับแม่อยู่ก็ผมก็โอเคค่อยปลอดภัยหน่อยแล้วก็ปิดเสียงคุยกับท่านผู้ชมได้ อันนี้คือข้อดีของมันเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ มันทำให้งานใช้งานจริงเนี่ย มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น อีกข้อข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือไมค์ครับไมค์ดังมากนะครับไมค์มัน มันรับเสียงได้ดีมาก กล้องเนี่ย เวลาเวลาเราอยากได้ยินเสียงลูกเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยเราต้องวางกล้องไว้ใกล้กับเตียงลูกมากๆ เพื่อให้ไมค์รับเสียงลูกได้ แต่รุ่นนี้เนี่ยไมค์มันค่อนข้างรับเสียงได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวางไว้ไกลๆได้ มันก็จะเห็นมุมกว้าง มุมได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็น เอ่อเห็นรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น อ่าโอเค นะครับ แล้วก็เราเมื่อไมค์ดีแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้โหมดประหยัดแบตนะครับเนี่ย เพราะเป็นรุ่นอื่นผมไม่กล้าใช้เพราะว่าอ่าไมค์มันอยู่ อยู่ไกล แล้วพอเรามีเสียงเข้าเนี่ยบางที เสียงมันเบาไปกล้องไม่ทำงาน เราก็จะไม่ไม่รู้เลยว่าลูกตื่นแล้ว เมื่อไม่รู้ว่าลูกตื่นแล้วเนี่ยผมก็จะไม่กล้าใช้โหมดนี้ แล้วก็จะเป็นการเปลืองแบตมากนะครับ ข้อดีมากๆสามข้อเมื่อเทียบกับรุ่นสองรุ่นที่ผมผมเคยขายมานะครับ แล้วก็ ภาพชัดกว่านะครับ ภาพชัดกว่า ภาพสวยกว่า ดีเลย์น้อยกว่านะครับ ระยะไกลกว่า สาม ข้อนี้สำคัญมากครับ เนื่องจากมันเป็นคลื่นความถี่ต่ำนะครับ การทำภาพชัดมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้ดีเลย์สูง หรือระยะได้ไม่ไกล แต่รุ่นนี้ นะครับ ซึ่งมันออกมาใหม่แหละ มันก็คงจะปรับเทคโนโลยีปรับเมนบอร์ดอะไรให้ดีมากยิ่งขึ้น มันทำให้ภาพสวยขึ้น ระยะไกลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ดีเลย์ไม่มีนะครับ ข้อดีของรุ่น เอส เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง หน้าจอ สองจุดสี่ นิ้วเนี่ย มันคือดีเลย์น้อย เพราะหน้าจอมันเล็ก ระยะมันสั้น นะครับ ส่วนข้อดีของหน้าจอ สามจุดสอง นิ้วเนี่ย คือระยะไกล จะมีดีเลย์นิดหน่อย แต่รุ่นเนี้ยมันจะเอาความดีของทั้งสองรุ่นเนี่ยมารวมกัน ข้อดีข้อหนึ่งเมื่อเทียบกับฝั่งรุ่นนั้นนะครับ ก็คือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถเชื่อมต่อกล้องได้ถึง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อง่าย บางรุ่นที่ผมเคยใช้เนี่ย อาจจะมีผลเรื่องระยะ พอเชื่อมต่อแล้วระยะสั้นลง ตีกันมั่วภาพ มาไม่ ไม่โอเค นะครับ แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยมันพอเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เชื่อมต่อกล้องหลายๆตัวเนี่ยมัน มันเหมือนเสถียรมากกว่านะครับ แล้วก็ มันทำให้เราอุ่นใจนะครับ เมื่อเรามีกล้องหลายๆตัวเนี่ยลูกไปอยู่ห้องห้องไหนเนี่ยเราก็สามารถดูได้ นะครับเมื่อเมื่อยิ่งมีผลมากกับเมื่อลูกอายุมากขึ้นขวบสองขวบเนี่ยนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะเลย ครับการติดตั้งกล้องนะครับได้หลากหลายครับ หลากหลายแบบกว่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยตัวฐานมันเนี่ยจะเป็นตัวแค่รูแล้วก็เกี่ยวกับน็อตนะครับแต่เป็นรุ่นนี้มันมันติดกับไอตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดกับบนเพดาน ติดเพดานนะครับ ติดผนัง หรือวางไว้เฉยๆก็ก็ทำได้นะครับฟังอ่าข้อดีข้อต่อไปครับ คือฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นนะครับ ถูกตัดทิ้งออกไปนะครับทำให้เราไม่งงแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบกับเมนูเนี่ยมีมีไม่เยอะ นะฮะ แล้วก็โดนกรุ๊ปมา มาให้เรียบร้อยแล้ว อะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บนหน้าจอหมดเลยนะครับ ปุ่มต่างๆก็อยู่หน้าจอหมดเลย ครับฟังก์ชันอื่นๆมีมากครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นที่ผมขายมาเนี่ย เพลงกล่อมเด็กมีสี่เพลง บางรุ่นมีเพลงเดียวนะครับ ปรับแสงได้ด้วยนี่ เวลาเรานอนอย่างเงี้ย ในห้องมืดๆอย่างเงี้ย ถ้าเราแสงมันได้ระดับเดียวเนี่ย มันก็จะบางทีมันอาจจะสว่างเกินไปหรือมืดเกินไป นี่ก็จะปรับแสงได้ เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ อย่างอุณหภูมิเนี่ย อุณหภูมิตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเกิน สามสิบเอ็ด องศาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นสีแดง บางทีเรา เราไม่สังเกตหรอก ถ้ามันเป็นสีฟ้ามาตลอดเนี่ย แต่ถ้ามันเกินเมื่อไหร่ มันร้อนเกินไปเมื่อไหร่เนี่ย ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีให้ อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น อ่า เมื่อ เมื่อมีข้อดีแล้วเดี๋ยวผมผมจะพูดข้อเสียมั่งเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นในของ Baby Monitor นะครับ รุ่น รุ่น อ่า เรื่องแรกก็คือว่ามุมกล้องทาง ทางความสูงเนี่ย มันจะแคบกว่าเล็กน้อยนะครับอ่า มันจะแคบกว่าเล็กน้อยแล้วก็ตามภาพนะครับ ข้อสองก็คือว่าเวลาเปลี่ยนแบตเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยมันไม่สามารถแกะหรือมีช่องเปลี่ยนแบตเหมือนของเล่นได้ ผมต้องมาทำการเปลี่ยนให้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่นหกศูนย์สามเนี่ย มันมันสามารถเปิดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนแบตเหมือนเหมือนเปลี่ยนแบตของเล่นได้เลยนะครับก็หมดแล้วครับการรีวิวนะครับก็ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากให้ลองศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองเพิ่มอีกนะครับเพราะว่า ผมอะเปรียบเทียบกับรุ่นที่ผมเคยขายจริงๆเคยเทสจริงๆซึ่งซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็อาจจะมี การจำกัดเรื่องความรู้นะครับสิ่งที่มาเปรียบเทียบเนี่ยก็อยากให้ใครก็ซื้อก็ลองเปรียบเทียบเยอะๆหน่อยนะครับก็ยังไงดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้ส่วนใครที่ดูแล้วเฮ้ยเร็วจังใช้งานยากไหมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่า เราจะมี มีเป็นคู่มือการใช้งานให้นะครับอันนี้ผมอาจจะเขียนเละหน่อยเพราะว่าผมกำลังเขียนให้มันอ่านและเข้าใจง่ายอยู่ผมจะแปลมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยแหละครับแล้วก็ประกอบกับความรู้ของผมที่ผมใช้งานกันจริงๆเนี่ยแหละว่าเฮ้ยมาเขียนให้ให้คนไทยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีคลิปให้แล้วก็มี คลิปสอนการใช้งานเป็นวิดีโออีกด้วยนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็หากหากเครื่องเสียนะครับเราก็ซ่อมที่เมืองไทยได้แต่ซ่อมที่เมืองไทยถ้าซ่อมไม่ได้ก็ส่งต่างประเทศนะครับแล้วก็แบตสำรองมีขายครับแต่ส่วนใหญ่ก็ลูกโตก่อนนะครับก่อนจะได้เปลี่ยนแบต ส่วนรุ่นนี้เนี่ยลูกผมยังเล็กอยู่ผมยังไม่ได้ลองดูว่าแบตมันใช้งานได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการฟังรีวิวนะครับก็สนใจก็แอดไลน์ลองโทรมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ